เออเออเอยควรเอย
เอ้ยนางเลย
ควรนะแม่กู มนเสกมนเสกพ่อมนเสกพระเอกหลานอาฉันมีปัญหาที่จะมาทาย
อะไรอ่ะ
ลำท่าอะไรของมึง
ปัญหาหรือพ่อเบลบ้าถ้ามีปัญหาก็ทายมาไวๆ
ร้องต่อกูด้วย
ไอ้เบล
เออ
อย่าตลกกูนะ
ฟังนะตั้งใจฟังนะ เอ้ย มีมุ้งเสือแล้วก็ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวนี้
กูอยู่นี่
เดินวน มีมุ้งเสือแล้วก็มุ้งยุงให้เลือกสองมุ้งอ๋อจะเข้ามุ้งไหน
มุ้งเสือกับมุ้งยุง
อืม
สองมุ้ง ถ้ากูเข้ามุ้งยุง ยุงก็แค่กัดกู ก็เป็นไข้เลือดออก แต่ถ้ากูเข้ามุ้งเสือ กูก็โดนเสือกัดตาย
แล้วแต่
กูก็เลือกมุ้งยุงแล้วก็กูสบาย
เลือกมุ้งยุงเหรอ
ใช่
ถ้าเป็นกูกูไม่เข้าไปล็อกกูก็นอนข้างนอกไม่ตาย
เออเข้าไปนอนทำไมอ่ะ ก็รู้มียุงกับเสืออยู่มึงเข้าไปนอนทำไม
ขับรถมาเร็วๆอ่ะ ขับรถมาด้วยความเร็วสูง
เออ
เป็นไง
ขับรถมาด้วยความเร็วสูงตอบหน่อยคุณลุงจะตอบได้ไหมเลนซ้ายมีหมาเลนขวามีเด็กถามหน่อยมนเสกแกจะเหยียบอะไร
กูก็ เหยียบหมาดิ เหยียบเด็กเด็กก็ตายกูติดคุกแล้วน่ะ
อ๋อ เลือกเหยียบหมาไม่เหยียบเด็กถามหน่อยจะมีเบรกไว้ทำเหี้ยอะไร
เออน่าจะเหยียบเบรกไม่เหยียบเบรกอ่ะ
โง่อะ
นี่มึงถามหรือมึงกวนตีนกูเนี่ย
ไม่ได้กวนตีนถามจริงๆเต๋าตอบดิ
เออเอยนวลเอย
ไม่เล่นมุก
มีหนึ่งก็ต้องมีสองเอาสองบวกสองนั่นก็ต้องเป็นสี่มีชามแล้วก็ต้องมีถ้วยเมื่อมีอาหมวยก็ต้องมีอาตีของดีๆนั้นไม่ค่อยจะได้แต่เวลาจะได้นั่นก็ไม่ใช่ของดีเม็ดในถ้วยเรียกเม็ดไฮโลเอาเม็ดแตงโมเรียกเม็ดกล้วยจีแม่ปณีขายหอมแม่ปณีขายหอมส่วนแม่ประนอมขาย
เป๊ะ ขายอะไร
น้ำพริกเผา
ไม่ลงตอนเรีย
ไปพวกเราไปตามสยมไป
ชมการแสดงกันต่อไป